เฮ้ย เออ คุณคะ คุณคะ
เฮ้ยแกดูนั่นดิ ขโมยของกลางวันแสกๆเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะเฮ้ย
โอ้เห็นคนเขาเป็นลมก็เลยขโมยของเขาเนี่ยนะเดี๋ยวฉันต้องถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยละ
เอาเลยรีบๆเลย สูงด้วยสูงด้วย
เอ๊ะ นี่มันยายแม่บ้านบริษัทเราไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย จริงด้วย ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย เรียกการละเราต้องไปฟ้องคุณบอย
ได้
คนแบบเนี้ยเอาไว้บริษัทเราไม่ได้
จริง ไปดีกว่า
คุณบอยคะคุณบอย
บอย บอย
คุณบอย
เร็ว คุณบอยครับเมื่อกี้ผมเห็นแม่บ้านบริษัทเราขโมยของของคนเป็นลมกลางวันแสกๆเลยครับ
โอเค
ไม่น่าเชื่อเลย นี่ถ้าผมไม่เห็นกับตาผมไม่เชื่อนะเนี่ย ปกติแม่บ้านคนนี้ผมเห็นก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวเลยนะ
คุณบอยคะคนแบบเนี้ยเอาไว้ไม่ได้นะคะเป็นภัยต่อบริษัทเรา ถ้าคนอื่นรู้ว่าทำงานที่บริษัทเราอ่ะต้องเสื่อมเสียงชื่อเสียงบริษัทเราแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ครับคุณบอย
งั้นไปตามแม่บ้านคนนั้นมาให้ผม
ค่ะ
โอเคครับ
นี่ยายแม่บ้านคุณบอยเรียกให้ไปพบอ่ะ
เออ เรียกดิฉันเหรอคะ
ใช่ไงหูหนวกเหรอนี่ไป
สิ
ค่ะ
แน่
คุณบอยเรียกดิฉันมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
ขยับไปไกลๆเลย วันๆอยู่กับแต่ขยะไม่รู้ไปติดเชื้อโรคอะไรมาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่ฉันเรียกเธอมาพบเนี่ยก็เพื่อจะบอกว่าเธอถูกไล่ออกแล้ว
ไล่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 ออกเหรอคะหัวหน้า แต่ ดิฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะทำไมหัวหน้าไล่ดิฉันออกอะคะ
ยังมีหน้าจะมาถามอีกเมื่อกี้ไปก่อเรื่องอะไรไว้ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
คนแบบเนี้ยเอาไว้บริษัทเราไม่ได้
จริง ไปดีกว่า
เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว คุณคะ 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 คุณลุกขึ้นมาก่อนนะคะ คุณไหวไหมคะ คุณคะ นี่นะคะยาของคุณ อ๋อนี่ค่ะนี่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะอ๋อค่ะนี่ฉันมียาดมด้วย ยาดมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ขอบคุณนะครับ ที่คุณช่วยผมไว้
คุณไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะพอดีว่าฉันมีธุระต้องรีบไปทำค่ะ นี่กระเป๋าของคุณนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยคุณพยุงขึ้นค่ะ เอา คุณโอเคนะคะ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ อ๋อ เรื่องเมื่อกี้นี้เหรอคะ หัวหน้าฟังดิฉันอธิบายก่อนนะคะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นละ ออกไปได้ละ
คือว่า
ไปสิ ไอ้
แม่คะ แม่รออีกหน่อยนะ เรื่องเงินค่าผ่าตัดของคุณพ่อ เดี๋ยวหนูจะรีบโอนไปให้แม่ให้เร็วที่สุดนะคะ เดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะคะแม่หนูขอวางสายก่อนนะ ฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ จะเอาตังค์ไหนรักษาพ่อ
คุณ
คุณเองเหรอคะ แล้ว คุณหายดีแล้วเหรอคะ
อาการผมดีขึ้นแล้วครับ แล้วทำไมคุณถึงมานั่งร้องไห้ตรงนี้ล่ะครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ฉันก็ไม่รู้ว่า ทำไมฉันจะต้องมาโชคร้ายอะเจออะไรแบบนี้ก็ไม่รู้อ่ะ ฉันเพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่วัน ก็โดนไล่ออกแบบไม่มีเหตุผลเลย ทั้งที่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะ งานหนักงานเบาฉันก็เอาหมดอ่ะ แล้วทำไมฉันต้องมาเจอหัวหน้าแบบนี้ด้วย
เรื่องเป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้างั้นคุณตามไปพบผมในห้องทำงานหน่อยนะ
ทำไมเหรอคะ
ตามมาเถอะนะ ตามมานะครับ คุณบอย เข้ามาพบผมในห้องเดี๋ยวนี้เลยนะ ด่วนเลย
ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวเชิญคุณนั่งก่อนนะครับ
ก็ ค่ะ
พอดีว่าผมซื้อเสื้อผ้าไปฝากน้องสาว ผมคิดว่าชุดนี้คุณน่าจะใส่ได้ คุณลองไปเปลี่ยนดูนะครับ
เออ เออ คุณ ให้ฉันทำไมเหรอคะ
รับไว้เถอะนะคุณลองไปเปลี่ยนการแต่งตัวดีๆ ผมเชื่อนะครับ ว่าคุณต้องหางานใหม่ได้แน่ๆ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ งั้น เดี๋ยวดิฉันขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
นี่ เธอมันแม่บ้านที่เพิ่งถูกไล่ออกไปนี่ ทำไมเธอแต่งตัวสวยอะ แล้วมาอยู่ในห้องบอสได้ไง
ผมเป็นคนเชิญเขามาเองแหละ เมื่อเช้านี้ผมไม่สบาย เขาช่วยผมไว้ นี่คุณบอย คุณเป็นถึงผู้จัดการบริษัทนะ ทำไมไม่ฟังเหตุผลลูกน้องคุณบ้าง นี่คุณเป็นหัวหน้าเขานะ ใช้อำนาจและตำแหน่งของตัวเองในทางที่ผิด คุณไล่พนักงานผมออกโดยไร้เหตุผล ผมประเมินแล้ว ว่าตัวคุณเองนั่นแหละ ที่ไม่เหมาะกับการเป็นพนักงานบริษัทเรา
แต่ว่าบอสครับ
ไม่ต้องพูดอย่างนั้น คุณลงไปหาฝ่ายบัญชีนะ แล้วก็ไปแจ้งเบิกรับเงินเดือนล่วงหน้าได้เลย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณไม่ใช่พนักงานในบริษัทของเราอีกต่อไป เชิญ คุณ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อ น้ำหวานค่ะ
ชื่อของคุณนี่ น่ารักดีนะครับ เมื่อกี้ผม ได้ยินคุณคุยโทรศัพท์กับคุณแม่คุณ <laughs> คือ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเสียมารยาทนะครับ แต่ ผมได้ยิน
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เงินก้อนนี้ คุณรับไว้นะครับ
เออ จะ ดิฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
รับไว้เถอะครับ คุณจำเป็นต้องใช้ คุณต้องการเงินไปรักษาพ่อไม่ใช่เหรอครับ แต่ผมไม่ได้ให้คุณฟรีๆหรอกนะ ผมมีงานให้คุณทำด้วย
งานอะไรเหรอคะ
ก็ตอนนี้ตำแหน่งผู้จัดการบริษัทของผมว่างอยู่ คุณน้ำหวานครับ ผมขอแต่งตั้งคุณ ให้เป็นผู้จัดการบริษัท ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
ตำแหน่งผู้จัดการบริษัทงั้นเหรอคะ ดิฉันคงทำไม่ได้หรอกค่ะ
ผมเชื่อว่าคุณทำได้นะครับ คุณเป็นคนใจดีมีน้ำใจ แถมเป็นคนเก่งแล้วก็ขยันอีกด้วย ผมเชื่อว่าคนอย่างคุณเนี่ย ไปไกลแน่นอนครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้โอกาสแล้วก็เชื่อมั่นในตัวดิฉันนะคะ ดิฉันสัญญานะคะ ว่าดิฉันจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดให้สมกับที่คุณไว้ใจดิฉันค่ะ